ครับลำดับต่อไปครับ ครับช่วงนี้เป็นการบันทึกภาพนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ ประกอบด้วยทั้งผู้แทนสมาคมนะครับ ผู้แทนองค์กร และหน่วยงานที่ได้ให้การสนับสนุน ทีมวอลเลย์บอลหญิงของชาติไทยของเราครับ ลำดับต่อไปครับ จากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ ร่วมมอบเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งล้านบาทครับ ขอเชิญผู้แทนนะครับ